สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Art รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับศิลปะการแสดงขั้นสูงของไทย นั่นก็คือการแสดงโขนค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้รู้ถึงตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์กันไปแล้ว ในวันนี้ค่ะโคจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในเรื่องรามเกียรติ์นั่นก็คือบทพากย์ในการแสดงโขนนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูชูชีพคุณอาจกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
ครับผม
ค่ะ หนูอยากจะให้ครูค่ะพูดถึงที่มาที่ไปค่ะเกี่ยวกับเครื่องดนตรีและบทพากย์ที่ใช้ในการแสดงโขนนะคะว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
อ่าเครื่องดนตรีไทย
ใช่ค่ะ
เครื่องดนตรีไทยเนี่ยมันก็จะมีเครื่องห้า
อืม
เครื่องห้าเครื่องคู่
เครื่องห้ากับเครื่องคู่นี่เป็นยังไงคะครู
ถ้าเครื่องห้าจะมาเครื่องห้าก็จะมี
ค่ะ
ระนาดทุ้มกลองตะโพน แล้วก็ฆ้อง
อืม
ถ้าเครื่องคู่ ระนาดเอกมีแค่หลังเดียว
ค่ะ
ก็จะมี อ่าทุ้ม ระนาดทุ้มหรือ ทุ้มเหล็ก
ค่ะ
อ่าทุ้มเหล็กก็คือหมายถึงว่าลูกลูกเป็นเหล็กไม่ใช่เป็นไม้
ที่เป็นลูกๆเลยเหมือนที่เห็นที่คือเป็นวงล้อมๆใช่ไหมคะ
อ่า อันนั้นมันคล้อง
อ๋อค้อง
อืมอันนี้เป็นระนาดเป็นระนาดระนาดทุ้มระนาดทุ้ม
อ๋อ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 
มันจะเสียงคล้ายๆเอ่อนิ้งหน่องอะน้องนังอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันผสมผสาน
อืมผสมผสานเลย
มันมีมีมีสองอย่างนะ
อ๋อค่ะ
เครื่องคู่
แล้วเครื่องดนตรีที่ใช้ในการแสดงโขนที่นิยมใช้มากที่สุดอะคะคุณครู
ส่วนมากก็เป็นเครื่องไทย
เครื่องไทย
อ่าเครื่องไทยใช้กับโขนนะ
อืม อ๋อ
มันมีสองอย่างเครื่องไทยกับเครื่องมอญ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเครื่องมอญเหมาะสำหรับงานแบบไม่ค่อยจะดีนะ
อืม
ก็รู้อยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเครื่องไทยเนี่ยไว้สำหรับลิเก
ค่ะ
ละครโขน
ค่ะ
เหมาะกว่า
ค่ะ แล้วเครื่องดนตรีค่ะในเอ่อในดนตรีปี่พาทย์เนี่ยค่ะในที่ใช้ในการแสดงโขนเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะครู
อืม พิพาทอะไรเหรอเรื่องพิพาทเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเรื่องพิพาทเนี่ยมันมันมันก็เป็นเป็นเป็นแบบว่าเอ่อเครื่องไทยที่ที่พ่อบอกตะกี้นี่ว่ามันเป็นเครื่องไทยเออเครื่องไทยเครื่องมอญมือมอญก็ไม่เกี่ยวละ
ค่ะ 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 เครื่องไทย ค่ะ
เป็นเครื่องไทยก็เครื่องเดี่ยวเครื่องคู่อะไรอย่างนี้แหละ
ค่ะ
มันก็ทำนองเดียวกันใช่ใช่
อืม ค่ะ แล้วส่วนมากในการแสดงโขนเนี่ยค่ะ มี เอ่อ การใช้ในการแต่ละแสดงเนี่ยค่ะ มีกี่รูปแบบอะคะ อย่างเช่น เอ่อ บทเพลงในการแสดงค่ะ มีกี่รูปแบบ
อ๋อ ถ้าพูดว่าเรื่องเพลง
ค่ะ
เพลงเนี่ยมันก็จะมีเอ่อสองรูปแบบ
สองรูปแบบ
อ่าเป็นเพลงตับเพลงเถาแล้วเพลงไทยเดิม
อืม เพลงตับและเพลงไทยเดิม
อืมมันมีสองอย่างนะ
อ๋อ
เพลงตับเพลงเถาเพลงไทยเดิมเพลงไทยเดิมมันก็ร้องร้องง่ายๆอย่าร้องให้ฟังมา
ค่ะ
ร้องง่ายๆก็แต่ทำมาเมื่อกว่ามันจะจบมามันยาว
อ๋อคือมันมีเอื้อน นี่คือของไทย
ใช่ มันเยอะมันเยอะมาก
และที่นิยมใช้มากที่สุดล่ะคะครู
แล้วมากก็จะเป็นอ่าเพลงแบบธรรมดา
เพลงธรรมดา
อ่าเพลงก็อ่ามะลิเลื้อยอ่าเพลงอ่าอะไรนกจากนกจากก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ที่ใช้ประจำโดยมากถ้าเป็นการแสดงโขนนะ
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นเพลงช้าปี่
เพลงช้าปี่
อืมยากที่สุดเลย
อ๋อเพลงช้าปี่นี่คือใช้เฉพาะ แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดในการแสดงโขนเลยในการพากย์
ใช่โขนนี่ตัวต้องใช้เลย
อ๋อ
พอพระรามหรือทศนั่งเตียงหน้าทับปุ๊บเนี่ยเขาจะร้องเพลงช้าปี่
ค่ะ ค่ะ
ช้าปี่งงไหมว่าช้าปี่แปลว่าอะไรเดี๋ยวข้าคุณพ่อฟัง
ค่ะคืออะไรคะช้าปี่
อ๋อช้าปี่แต่ต้องมีนะมีมีปี่ด้วยที่ผมลืมบอกกันบอกไปว่าต้องมีปี่
อ๋อ ต้องมีปี่ในการพากย์ในการร้องด้วย
ใช่เพราะปี่มันมีมีคนเสียงอะเข้าปี่
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันจะเป็นปี่มอญหรือปี่ไทย
ค่ะ
ปี่ไทยก็แบบอีถ้าปี่มอญก็จะทุ้มนิดหนึ่งน่ากลัวน่ากลัว
อืมค่ะ
ทีนี้ร้องเนี่ยนะฮะสมมติว่าร้องร้องร้องให้ฟังนะไอ้เพลงคือว่าเอ่อช้าปี่นะเมื่อเอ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 อเมื่อนั้นองเอยพระหน่อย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 เนี่ยเขาเรียกรับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มมีระนาดในการช่วยดน่ตรีอีกทีหนึ่ง
ใช ระนาดรับระนาดร้อง
ค่ะ
เออเราร้องปุ๊บระนาดรับ
อ๋อ รับ รับอีกทีหนึ่ง
อ่าเขาเรียกช้าปี่
ค่ะ แล้วในการพากย์ในการร้องแต่ละ แต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ต้องใช้จำนวนคนในการพากย์นี่กี่ ประมาณกี่คนคะครู
ภาคจริงๆไม่ใช่คนเดียวก็ได้นะ
คนเดียวก็ได้
แต่ว่าคนร้องต้องแยก
อืม ต้องแยก
เพราะว่า ถ้าเกิดสองเอาสมมติว่าคนเดียวร้องด้วยภาคด้วยนะผมเคยนะผมเคยไปร้อง
ค่ะ
ทั้งร้องทั้งภาคมันจะเสียงช็อต
อ๋อ
เออตายว่าตัวเองสับสับสนเสียงตัวเองละ
ค่ะ คือ
เห็นว่าตอนแรกภาคเสียงดังละ
ค่ะ
หนุมานชาติศักดาแล้วมาร้องเมื่อ มันเสียงแตก
ค่ะ
ไม่ได้มันก็ต้องแยก
ก็คือ ค่ะต้องมีแยก
แยกร้องแยกพาก
คนร้องและคนพากย์อีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่
ค่ะแล้วการแสดงค่ะแต่ละการแสดงเนี่ยมีชื่อเรียกในการแสดงที่ใช้ในการแสดงโขนเนี่ยมีอะไรบ้างคะครู
ก็โดยมากจะมียกรบมั้ง
ยกรบ
อืมยกรบ
ค่ะ
หรือไอเนี่ย หนุมานจับนางเนี่ย
หนุมานจับนาง
มันก็ง่ายง่ายสุด
ง่าย
มันแค่สองตัว
อืม
แต่ถ้ายกรบเนี่ยมันเป็นขบวนพระวิหารใหญ่โต มันขบวนใหญ่
อืม ค่ะ
มันขึ้นลอยสูง มีเหยียบลอยอะไรเงี้ยเยอะแยะ
ค่ะ แล้วชื่อชื่อบทบทในการแสดงอะค่ะอย่างเช่นยกรบเนี่ยค่ะมีเกี่ยวข้องกับเอ่อตัวแสดงแต่ละไอตัวแสดงแต่ละตัวละครในเรื่องบ้างไหมคะ
อืมก็มันก็มีส่วนนะ
ค่ะ
เพราะในตัวละครต่างๆเพราะนอกจากว่าการแสดงโขนเนี่ยนะมันก็ไม่พ้นยักษ์ลิงพระ
ค่ะ
มารทีนี้ตัวสำคัญมันตัวเรื่องมันก็อยู่แค่สี่ตัว
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
พระราม
พระราม
หนุมาน
หนุมาน
แล้วก็ อาสีดา
ค่ะ นี่คือตัวหลักๆในการแสดงเลย
ใช่ใช่
ที่ต้องมีแน่ๆแล้วคือบทที่แสดงบ่อยที่สุดนั่นก็คือยกรบ
ต้องมีแน่ๆยกรบใช่ใช่
หนูอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าการยกรบในการแสดงที่แบบรูปแบบที่เต็มที่สุดนะคะในการพากย์และเครื่องดนตรีด้วยจะเป็นยังไงคุณครูช่วยสาธิตให้ดูหนูหน่อย
อืม เอางี้ เดี๋ยว เอ่อวันนี้ครูตั้งใจจะไปสอนเด็กที่ในสวนพุทธอยู่แล้วใช่ไหมเล่า
อ๋อค่ะ
วันนี้เราก็ถือว่าโอกาสเราไปฟังเลย
ค่ะ
เสียงร้องเสียงพากย์เสียงดนตรีไทย
ค่ะ ค่ะ
และรวมด้วยบรรยากาศ อันที่น่าดู
อืม
อ่าสวนพุทธมณฑลไปไหมล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่างั้นจะพาไปดู
โอเคค่ะงั้นเราไปดูกันเลยนะคะทั้งบทพากย์และบทร้องการแสดงเรื่องยกทัพค่ะ
อืม
เราไปติดตามกันเลยค่ะในสวนพุทธมณฑลค่ะ
ครับ ครับผม
ได้พบกับการแสดงโขนตอนยกรบระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม พระรามมีความเจ็บใจทศกัณฐ์ได้ขโมยสีดาไป ทศกัณฐ์ป้องกันไม่ตนเองสูญเสียในสีดาในครั้งนี้ด้วยความเจ็บแค้นของพระรามจึงได้พาวานรเข้า ย่ำยี ตอนนี้ทศกัณฐ์ได้มาถึงสนามรบ พระรามจัดคนให้นั่งเป็นตามตำแหน่งอย่างที่ เพื่อจะรอทำสงคราม ตอนนี้ได้เจรจาศึกระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม จอมรงกาธานีผู้เรื่องยศประทับอยู่ บนราชรถทำกลางวางโยธี งามดังดวงสุรีแยกอุทัย งามทั้งพหลพลระกาย ล้วนดันกลา ครั้นอดทัศนาไปเห็นสองมนุษย์และวานอน พุ่งโยธาพระลากรจนเนืองแน่น จอมกุ้งพันก็ขังแขนโกรธอยู่กระทืบบาท ห่างร้องประกาศสั่งให้พลละไก เขาโจมตี จับมนุษย์และ นายกระบี่ข้าให้บรรลัยลาน สมเด็จพระอวตารจึงมีพระราชวาที แล้วตรัสสั่งคุณกระบี่ เข้ารบรอต่อกรกับกุมภาร อันศึกสงครามได้เกิดขึ้นเมื่อทศกัณฐ์ได้สั่งให้พญามารเข้าประจันบาน อายักษ์อายักษ์ เจ้า คือกิจกองทัพเอาย่ำยีสองมนุษย์ให้บรรลัย รับราชการพระยาค่ะ เมื่อขันพระรามตรัสสั่งวานอนพลวานอนเตรียมพร้อมเข้าประจันบานมาหน่อยไอ้วานอนตัวน้อยวันนี้เจ้ากับเรามาสู้กันเราตัวก็ตายรีบกลับไปซะไม่มีวันชนะ เออยักษ์มาสู้กันน้อยเนี่ยเฮ้ยตีลังกาเข้าสามสลบเฮ้ยตีโอ้โหตีไม่สลบมาน้อยแรกมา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 ฮุบ นะต้องซ้ายยกขวาอ้าวต้องขวายกซ้ายยกขวายกขวาอ้าวยก ตี นี่นี่ เอาแล้วครับตอนนี้ยักษ์กับลิงเข้าประจันบานกันอ้าวจับอ่า ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักในวันนี้ท่านกำลังชมในการแสดงโขนเยาวชนตอนยกรบระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามตอนนี้พญามารทั้งหลายเข้าประจันบานกับวานอนวานอนเข้าต่อสู้ชิงชัยหวังจะได้ชัยชนะมาตีตีตีเฮ้ยหวด นอนนั่นชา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 มาอ้าว น้อยนะ เฮ้ยระวังเฮ้ยไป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  เฮ้ยชับระวังเฮ้ย เอ้ย มา หมด เออะ น้อยน่าจะจะจ้า มาต่อยนะจ้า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 น้อย เอามาเฮ้ยจับ จับจับ เอาขึ้นระวังวานอนขึ้นนะพญามารก็จะจับวานอนสู้ไปขึ้นสนามสองขึ้นโอ้ยช้าจังลิง ตีตีน้อยนะตีตีกระโดดมาถอยมาถอยมาเอาถอยล่ามาล่ามาอ่าตีตีตี ตี อ้าวมามามาน้อยนะไอ้พวกลิง อ่า ไอ้ไม่ต้องนับกูนับให้มึงแล้ว เออมึงนับกันมึงฟังกูมึงก็หนึ่งสองหนึ่งไปแล้ว มา น้อยนะจ้าจ้าจ้าเอ้ยมาแล้วเข้าพวกประจำบาน อ่าอ่าเอาละเอาละระวังระวัง หยุดนะมาเอาละเอ้ยตบซ้ายเฮ้ยยกขวาตบขวายกซ้ายตีตี ลง เมื่อพันทศกัณฐ์เห็นว่าพระพักตร์ ของพระราม ต่อต่อก่อน จึงได้เข้ายุทธนาการกับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นั้น ก็ป้องกันตัวเองเพื่อ เหตุเพราะตนขโมยสีดามา จ้องหนอน มาตีตี อ่านน้อย น้อยเนี่ย ก็ใช้กำลัง เข้าพัก ทางไอ้ จับเฮ้ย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 ระวังเฮ้ยนายนายเราเฮ้ย กันน่าจะ ไปแน่ เจ้าลาบน้อยแน่ ไอ้ไอ้พวกลิงมันหลับ ไอ้ยักษ์ อ๋อ น้อยแน่มาจะจะจะอย่าอย่าอย่ายุ่งหยิกเน็ต นี่ มา จะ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  เจ้ารักเดี๋ยวเจ้าจะมาตายเพราะพี่ชายเจ้า <laughs> เขาเคียนตีนี่จะมนุษย์น้อยตีตี พระพระอนุชาจึงเข้ายุทธนาการเจ้าต้นกันการที่พระลักษณ์เข้าต่อสู้นี้หวังจะช่วยเหลือพระเจ้าของตน พยายามมาทุกทั่วตัว หัวอังรับแอง เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยช้าได้ ชอบนับจังหวะยัง อืดที่ผายเลยยักษ์ ทั้งยักษ์ก็ลิงเลย โคตรอืดเลย ตี การขึ้นลอยสูงของพระราม ต้องใช้เท้าซ้ายเหยียบ เท้าซ้ายพระกันและหมุนตัวเพื่อพละกำลังใช้เท้าฝา ไม่ทศกัณฐ์นั้นเคี่ยนตี เฮ้ยยักษ์ทำอะไรอยู่ยักษ์ทำอะไรอยู่ โอ้แต่สมองไม่ไวเลยยักษ์เนี่ย ในการต่อสู้ของ พญาวานรพร้อมด้วยพญามารเข้าสู้รบทศกัณฐ์แต่ได้แพ้กับพระรามกลับไปที่กรุงโลกาส่วนพระรามจึงจะสั่งวานรตั้งเป็นกองข้าวเพื่อหวังจะชิงชัยในครั้งที่สองทศกัณฐ์นั้นได้ล่าถอยกลับเข้าโลกาพระรามสั่งให้พญาสุขีกมรมันได้ตั้งกองข้าว เอาละครับในการแสดงตอนยกรบก็จบไปแล้วครับยังไม่สมบูรณ์ ครับการแสดงตอนยกรบจบไปแล้วครับ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนพุทธมณฑลกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอเคค่ะทำไมคุณครูถึงเลือกที่จะพาน้องๆคะมาซ้อมที่สวนพุทธมณฑลแห่งนี้คะ
จริงๆเราก็แบบว่าเปลี่ยนรสชาติ เปลี่ยนสถานที่ซ้อม
อืม
คือให้เด็กมันได้กำลังใจว่า
ค่ะ
ถ้าอยู่กับที่มันจะเบื่อใช่ไหม
ค่ะ
คนเราบอกอยู่นานๆไม่ได้ มันมันต้องย้ายที่ย้ายทางเขาบอกอะไรไหมซ้อมวิธีการซ้อมคือให้เด็กมีกำลังใจ
กำลังใจในการซ้อมด้วย
อืม ใช่มีกำลังใจแตกต่าง
ค่ะ
ที่เก่า
คือต้องเปลี่ยนสถานที่ด้วยเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ย
นั่นเอง เบื่อ
เครียดและเบื่อ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็อยากถามคุณครูนะคะว่าบทร้องและบทพากย์เสียงค่ะในการแสดงโขนเนี่ยค่ะมีความแตกต่างและมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ความแตกต่างระหว่าง บทพากย์
ค่ะ
บทร้อง
ค่ะ
และบทเจรจานะถ้าเจรจาเหมือนกับเราพูดกัน
ค่ะ
เราคุยกันอย่างเงี้ยเรียกเจรจาถ้าบทพากย์มันก็จะพากย์ไปตามเนื้อหาของเพลงก็คือทศเสียนจอมอสุรีอันนี้คือเป็นบทพากย์ใช่ไหมลูกถ้าบทร้องก็จะอยู่ในทำนองของเพลงว่าเพลงควรจะต้องใช้บทเพลง
ค่ะ
สมมติว่าทศกัณฐ์นั่งเมืองหรือว่าเรานั่งเมือง มือ อันนี้คือเป็นบทร้อง อ่ามันก็แตกต่างกันระหว่างภาคเจรจาและร้อง
แล้วแล้วในการแสดงโขนเนี่ยค่ะในการแสดงโขนเนี่ยมีบทร้องและบทพากย์เนี่ยใช้ในการแสดงโขนบ่อยมากไหมคะ
มันมันมีความจำเป็นนะ
ค่ะ
อ่าอย่างนั่งเมืองต้องร้องละ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะร้องช้าปี่ร้องอะไร
ธรรมชาติ
อ่าอะไรเขาเรียกอะไร พวกนกจาบพวกนั้นมันเขาชื่อเพลง
อ๋อ
อ่าแล้วแต่มันต้องใช้บ่อยนะ
แล้วอยากให้คุณครูเนี่ยค่ะช่วยยกตัวอย่างบทแต่ละบทในการแสดงโขนหน่อยค่ะว่าที่เห็นเนี่ยมีบทพากย์มีบทร้องมีอะไรบ้างอะค่ะ
ถ้าบทร้องตอนนั่งเมือง นั่งเมืองก็จะร้องเพลงยากที่ระนาดบางเจ้าก็จะรับไม่ได้นะเป็นพวกอัตถ
ค่ะ
นะ เฮยพระแสงเออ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 แลดูเออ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 ดาวเดือนเออแค้นคอยเคลื่อนเลือนรัก เออเลี่ยงสลายเออเออเออระนาดรับท่อนเดียวเตงเตงโทงเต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 งนี่คือบทร้องจบ
ค่ะ
มาแล้ว
ค่ะคุณครูคะแล้วขั้นตอนการฝึกซ้อมการร้องค่ะการพากย์ในการแสดงโขนเนี่ยใช้เวลานานมากไหมคะ
จริงๆฝึกนะ ถ้าคุณต้องบอกว่าฝึกเนี่ยหนึ่งฝึกร้องเนี่ยยากแล้ว
ค่ะ
มันต้องมีเอื้อเอ่ย
ค่ะ
ในคำพูด หรือคำร้อง ทีนี้ก็ทำนอง
ค่ะ
เข้าผสมผสานถ้าไม่ได้ทำนองก็ร้องไม่ได้
อ๋อ
มันมันมันต้อง
มันคือต้องมีทำนองด้วยในการ
ใช่
ในแต่ละบทแต่ละดนตรี
ใช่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 เพลง
ค่ะแล้วเห็นเนี่ยที่น้องๆเนี่ยแสดงไปเมื่อกี้
ครับ
คือน้องๆเนี่ยร้องได้ทุกคนเลย
คือบางส่วน ที่จะร้องได้แต่โดยมากที่เขาร้องเนี่ยคือร้องเพลงที่เขาประจำเคยฟังและเคยร้อง
อ๋อและเคยได้รำ
อ่าแต่ว่าบางคนก็ได้ไปแล้ว
ได้รำไป ค่ะ
แล้วเขาก็ไปเรียนบัณฑิตพระนาฏศิลป์เล่นเรียนกลุ่มศิลป์อะไรเงี้ยเขาเขาได้เต็มเต็มไปแล้ว
อ๋อ ค่ะแล้วน้องๆเนี่ยเวลาเข้าบทซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานไหมคะคือคุณครูต้องเข้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆเราต้องเข้าไปเพราะว่าการบทร้องเนี่ยคือเราต้องใส่สอดสร้อยสอดแทรก
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาเนื้อร้องไปกับ เพลงและให้กับเด็กเราก็ต้องมีการร้องเนื้อก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ทำนองเข้าไปร้องงี้นะร้องงี้นะอ่าเด็กก็ต้องร้องตามเราก่อน
ค่ะ
นะให้เขาร้องตามเราค่อยๆคลอไปอ่าใช่ใช่
ค่อยๆคลอไป คือทุกอย่างนี้ก็คือมีต้องมีการฝึกฝนนะคะอย่างใช่อย่างจริงจังนะคะแล้วแล้วก็ต้องมีความตั้งใจด้วยในการแสดงแล้วก็ในการฝึกร้อง
ต้องฝึก ครับ ใช่
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าต้องอยู่ในใจจริง
คนที่รักถึงจะได้
ๆค่ะ
คนที่สนใจถึงจะได้พบได้เห็นและได้ร้องได้เรียน
ค่ะ
ได้
นี่แหละค่ะคือการเขาเรียกว่าเอ่อความสามารถความวิจิตรการตาของการแสดงโขนจริงๆคืออยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะอนุรักษ์ไว้คือการแสดงโขนเนี่ยคืองดงามมากและคือเป็นศิลปะขั้นสูงของไทยเลย
ครับผมที่เราจะหาดูได้ยากนะเพราะว่าการร้องการรำนี่ถ้าคนไทยเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นโขนเล่นลิเกละครถ้าร้องไม่ได้เราไปร้องคนอื่นเขารำหนักๆถ้าเรามีงานเราร้องไม่ได้ทำไงใช่ไหมก็ต้องไปจ้างคนอื่นมาที่เราก็ต้องเรียนรู้ให้หมด
ค่ะ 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 ค่ะ
วัฒนธรรมของเรา
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นนะคะถึงการแสดงโขนและบทร้องบทพากย์ในการแสดงโขนกันไปแล้ว
ครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณครูชูชีพมากเลยนะคะ
ครับผม
ที่มาร้องนะคะแล้วก็มาเล่นโขนกับน้องๆให้พวกเราได้ดูกันนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ค่ะรายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ